สวัสดีค่ะสาวๆ พี่ดอลล่าเองนะคะ แต่ไม่ต้องงงนะคะว่า เอ๊ะทำไมมาหน้าสด เพราะว่าวันนี้พี่ดอลล่ามีรองพื้นตัวใหม่มาแนะนำจ้า บอกได้เลยว่าปังไม่ไหว เดี๋ยววันนี้จะทาให้ดูด้วยนะ เนื้อเขาเป็นยังไง แล้วปกปิดได้แค่ไหน finishing เป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และรองพื้นที่พี่ดอลล่าอยากแนะนำวันนี้ก็คือ TIARA Hya Longwear Weightless ค่ะ เป็นรองพื้นน้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ TIARA นะคะ เนื้อรองพื้นจะเป็นแบบกึ่ง matte นะคะ ทาแล้วให้ความรู้สึกแบบบางเบา แล้วก็ติดทนไม่ตกร่อง แล้วก็สีไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะคะ ปกปิดดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เนื้อรองพื้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แม้ว่าเราจะเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ และก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีราคาค่าตัวเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มาในโทน pink gold แวววาวสวยใสลูกคุณหนูมากๆ และรองพื้นรุ่นนี้ก็มาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม ค่ะ ตามาแก้มมา shading มาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ดอลล่ารู้สึกว่ารองพื้นตัว TIARA Hya Longwear เนี่ยน่าจะเหมาะกับสาวๆคนไทยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อจะเป็นแบบ feel matte finishing ออกมาแล้วเบลอรูขุมขน และอีกอย่างหนึ่งโทนสีผิวออกโทนเหลืองด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เข้าไปที่ Instagram แล้ว search ว่า tiara dot thailand ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ดอลล่าลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ